ครับ สวัสดีครับ พบกับ ผมวัฒบาทนะครับ วันนี้มีพระเครื่องมานำเสนอนะครับ มี อยู่หลายรายการนะครับ มีราคาตั้งแต่หลักร้อย หลักพันนะครับ รับกันพระแท้สากลนะครับ เดี๋ยวนำเสนอกันไปทีละองค์ทีละองค์นะครับ สนใจก็ ติดตามได้ ในช่องทางของ LINE กับเฟซนะครับ นี่ก็เป็นสมเด็จเนื้อตะกั่วนะครับ หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลย พระไม่ได้ใช้เลยนะครับ องค์ต่อมาก็เป็น นี่ครับ พิษณุโลกนะครับ วัดนางพญานะครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ หลวงปู่โตเป็นประธานพิธีในการปลุกเสกนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ องค์ต่อมาก็เป็น สมเด็จคะแนนนะครับ หลังรูปเหมือน หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับ สวยนะครับเลี่ยมเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ หลวงปู่ศรีเขาถ้ำบุญนาคนะครับ นี่ก็รูปถ่ายหลวงพ่อตาบนะครับวัดมะขามเหลียง หลังยันนะครับ สวยๆนะครับ ต่อไปก็เหรียญรุ่น2นะครับ หลวงพ่อตาบวัดมะขามเลียง บล็อกชุบนะครับบล็อกนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับ บล็อกนิยม บล็อกชุบนะครับ นี่นะครับบล็อกชุบ อสะอาดนะครับบล็อกนิยมนะครับบล็อกอสะอาด บล็อกชุบอสะอาด ใครมีสวยๆแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับหลวงพ่อตาวัดมะขามเลียง มีทั้งอัปปาก้าไม่ชุบและบล็อกชุบนะครับ ใครมียินดีผม มีมาแบ่งปันผมยินดีรับเช่านะครับ ทักไลน์ทักเฟซมาได้นะครับ มีหลายองค์ยินดีวิ่งไปซื้อนะครับ แล้วก็องค์ต่อมานะครับ หลวงพ่อโสธร ประวัติศาสตร์ เปิดอาคารสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลย ใต้ฐานมีโค้ดอยู่นะครับ สนใจ inbox กันมาได้นะครับตามไลน์เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง องค์ต่อมาก็เป็นหลวงพ่อเชิญนะครับวัดโคกทอง เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงิน รุ่นปัญญาบารมีนะครับ ปี37สวยๆเลยนะครับเนื้อเงิน ทักไลน์กันมาได้นะครับหรือติดตามได้ใน Facebook วัฒน์พระบาทนะครับ องค์ต่อมาก็เป็นหลวงพ่อเงินวัดดอยหอมนะครับ หลวงพ่อเงินผิวไฟยังแดงๆอยู่นะครับ แดงๆตามซอกอยู่นะครับ สวยนะครับพระไม่ได้ใช้เลยครับ นี่ หลวงพ่อเงินนะครับ องค์ต่อมาก็เป็น หลวงพ่อบุญตาวัดคลองเกตลพบุรีนะครับ หลวงพ่อบุญตา เหรียญนี้ก็นะครับ นี่ครับ ตามชื่อด้านหลังเลย ของดีน่าใช้นะครับรุ่นกันฟ้ามหาลาภนะครับปี2537ประสบการณ์นะครับคนโคกสำโรงรู้กันดีนะครับ ภาพผิวเดิมนะครับ องค์ต่อมาก็เป็นหลวงพ่อรวยนะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโก นี่นะครับ รุ่นเมตตาบารมีนะครับ สวยๆนะครับ ไม่แพงนะครับ เช่าหา ไว้ใช้ติดตัวนะครับ หลักร้อยครับ นี่นะครับ กฐิน วอชิงตันนะครับ หมื่นมนต์หมื่นพระคาถานะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโก นี่นะครับ หมายเลขโค้ดด้านล่างหมายเลข เหรียญ run number อยู่ด้านล่างของขาไก่ครับ สวยๆ หมื่นมนต์หมื่นพระคาถาครับกฐินวอชิงตัน องค์ต่อมาก็เป็นเจริญพรนะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโก เป็นเจริญพรเล็กนะครับ นี่นะครับ สวยๆสวยเลยตรงนี้ ไม่แพงครับราคาหลักร้อยครับหลวงพ่อรวย หลักร้อยปลายครับ องค์ต่อมาก็เป็นไตรมาสปี41หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อปากกานะครับ เนื้อปากกา นี่นะครับ ด้านหลังเขียนแคล้วคลาดปลอดภัยไปดีมาดีนะครับ ไตรมาส41ของพ่อรวยวัดตะโกนะครับ เนื้อปากกานะครับ ชื่อดีความหมายดีนะครับ ต่อมาก็เป็นเหรียญแจกทานนะครับปี52นะครับ รวย ก็เรียกว่ารวย88นะครับรุ่นนี้ ด้านหลังจะมี ตัวอักษรเขียนไว้นะครับ ฝาสวยๆแดงๆครับ นี่นะครับ รวย88ไม่แพงครับราคาหลักร้อยครับ นี่นะครับ ต่อไปก็เป็นหลวงพ่อรวย นะครับเหรียญชนะจนนะครับชนะจนเล็กปี56นะครับ ไม่มีไก่นะครับเป็นบล็อกไม่มีไก่บล็อกตัวหนังสือนะครับ ยอดประสบการณ์อีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ นี่นะครับสวยๆเลย นี่ ไม่แพงครับ ต่อมาก็ นี่นะครับ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ หนองตะโล่นะครับสระบุรีนะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับเรียกว่าหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับสวยๆนะครับ ไม่แพงครับ นี่นะครับ มีไว้บูชาสำเร็จดังใจหวังทุกประการครับ นี่นะครับ สวยๆเลย สวยๆแดงๆ ไม่แพงครับ ท่านใดสนใจพระแท้นะครับ ราคาเบาๆครับ ทักไลน์นะครับ ตามไลน์ด้านล่างเลยนะครับของคลิป หรือมาทักมาใน Facebook ก็ได้นะครับ วัดพระบาทนะครับ นี่นะครับของดี อ่างทองครับหลวงพ่อสุวรรณนะครับ นี่ครับ พร้อมตะกรุดนะครับ เชือกร้อยเดิมเลยนะครับ ตะกรุดเดิม มาอย่างนี้เลยนะครับ เชือกเดิมตะกรุดเดิมนะครับ รับประกันแท้ให้นะครับ พระของผมทุกรายการรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับ ส่งประกวด ของงานสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยไม่แท้ผมยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับ รับประกันแท้ให้ครับ นี่นะครับสนใจองค์ไหนลองดูลองชมกันได้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ จะมีพระมาให้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ บางที ทักมาแล้วพระบางองค์ขายออกไปก่อนต้องขออภัยด้วยนะครับยังไงสอบถามกันมาได้นะครับทางไลน์ หรือพบกับผมได้ทุกงานประกวด พระเครื่อง แผงจรยุทธ์ทั่วไทยนะครับโต๊ะแดงนะครับพบกันได้นะครับ พบกับพระองค์จริงได้ที่นั่นเลยนะครับ ครับถ้าไงฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ